กราบสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่องอยู่กับนนท์อีกเหมือนกันอีกเหมือนเคยครับผมวันนี้นะครับผมจะพาทุกๆท่านไปดูวิธีการดูน้ำรั่วจากใต้หลังคานะครับผมเป็นทริค เล็กๆน้อยๆที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้เนาะว่าเราไม่ต้องขึ้นไปบนหลังคาเราก็สามารถรู้ได้ว่าน้ำรั่วเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะพาทุกๆท่านไปดูวิธีการดูน้ำรั่วกันเลยเนาะว่ามี เคล็ดลับยังไง ที่ผมใช้กันไปนี่นะฮะ อย่างแรกเลยทุกท่านต้องมีนี่เก้าอี้ถ้าไม่มีเก้าอี้ก็ต้องมีบันได แล้วเราก็จะมีหลอดไฟใช่ไหมฮะเวลาน้ำรั่วนะทุกๆคนจะสังเกตได้ว่าบริเวณตามฝ้าเนี่ยจะมีรอยหยดน้ำอยู่หรืออาจจะมีน้ำไหลลงมาจากขอบฝ้าหรืออาจจะมีน้ำหยดลงมาตามรูหลอดไฟอันนี้ทริคนี้นะฮะใช้ได้กับ วิธีการดูน้ำรั่วที่บริเวณพื้นห้องน้ำเหมือนกันนะผมทำคลิปสอนไว้แล้วเนาะจะมีคลิปสอนซ่อมพื้นห้องน้ำน้ำรั่วกับคลิปซ่อมหลังคามี2คลิปแล้วแต่ว่ายังไม่เคยบอกว่าทริคก่อนที่จะซ่อมเนี่ยทำยังไงถ้าฝ้ามีอาการช้ำน้ำไม่ไหวแล้วเนี่ยก็สามารถตัดเปิดฝ้าดูได้เลยแต่ถ้าสมมติว่าน้ำมันเพิ่งมาครั้งแรกและเราเห็นเนี่ยฝ้ายังไม่ต้องตัดก็ได้นะทุกๆคนตรงนี้เรายังเก็บฝ้าไว้ได้เนาะเดี๋ยวซ่อมสีฝ้าเอาไม่ต้องตัดนะครับผมไม่ต้องไปทำให้ฝ้ามันช้ำแต่เดี๋ยวผมจะพามาดูกันมาถ้ามันรั่วน้อยทำงี้เลยนะทุกคน มันจะมีหลอดไฟอยู่ตามจุดต่างๆเนี่ยถ้าทุกๆคนเนี่ยเห็นว่ามันรั่วใกล้ๆกับหลอดตัวนี้ใช่ไหมอย่างแรกนะครับก็ทำการปิดไฟก่อนหลังจากเราทำการปิดไฟเสร็จใช่ไหมทุกคนเราก็หมุนหลอดไฟออกก่อนนะครับทุกๆคน เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำการ ดึงตัวโคมออกมาเลยตัวนี้สามารถดึงออกได้นะทุกคน นี่ อย่างที่สองทุกคนจะเห็นตัวนี้มันจะเป็นแท่นยึดตัวโคมเนาะมันจะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนลองสังเกตดูเนาะจะมี3ตัว3มุมเนี่ยจะมี3มุมเนาะก็ทำการปลดล็อกออกมาด้วยการบีบตัวล็อกนะครับผมแล้วก็ดึงออกมา นี่ดูทุกคนปลดออกมาให้มันห้อยๆแบบนี้นะ3ตัวเลยอ่ะ2แล้ว โอเค3ตัวจากนั้นเนี่ยพอมันหมดตัวค้ำแล้วเราก็ทำการ ดึงลงมาได้เลย จากนั้นมันจะมีช่องว่างอยู่ตรงนี้ใช่ไหมทุกคนเราทำการเอามือถือเนี่ยแหละเปิดแฟลชอัดวิดีโอนะฮะแล้วก็ขึ้นไปเลยมาเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูโลกใต้หลังคากันก็เดี๋ยวผมจะขอพลิกหน้ากล้องหน่อยนะทุกๆคนเพราะว่ามันเข้าไปได้แนวตรงอย่างเดียวเนาะนี่เวลาเข้าไป เราก็จะเห็นบริเวณ ใต้หลังคาเลย เป็นไงฮะส่วนด้านนี้จะเป็นส่วนบริเวณติดกับรางน้ำเนาะถ้าเป็นในส่วนต่อเติมเราก็สามารถเช็คได้ว่าตรงรางน้ำเรารั่วหรือเปล่านี่เราก็เช็คต่ออีกบริเวณหัวน็อตรั่วหรือเปล่านะฮะ ถ้าไม่รั่วบริเวณรอยต่อแผ่นล่ะรั่วหรือเปล่านี่เราก็ส่อง บริเวณหัวเมทัลชีตล่ะ รอยต่อตนจบหัวรั่วไหมเราก็สามารถส่องได้เลยนะครับผม เป็นไงครับหลังจากขึ้นไปดูกันก็เนี่ยแหละฮะเวลาเราส่องกล้องเปิดแฟลชขึ้นไปอัดวิดีโอดูเนี่ยเราก็สามารถดูได้ว่ารางน้ำรั่วหรือเปล่าหัวน็อตรั่วหรือเปล่ารอยต่อแผ่นรั่วหรือเปล่าหรือว่ารั่วบริเวณจุดหัวแผ่นเมทัลชีตเนี่ยเห็นไหมเราสามารถส่องขึ้นไปเนี่ยสามารถเห็นปัญหาได้เลยนะครับว่ามันมาจากจุดไหนและเราจะได้เตรียมความพร้อมก่อนขึ้นไปซ่อมบนหลังคาหรือถ้าสำหรับห้องน้ำนะครับผมเราก็จะไปลองส่องกันดูเนาะเดี๋ยวไปดูกันไปและนี่นะครับทุกๆคนก็จะเป็นในส่วนของพื้นใต้ห้องน้ำเนาะเราก็สามารถเปิดหลอดเข้าไปดูได้เลยและเราก็จะเห็นนี่จุดต่างๆเลยนะครับผมว่า รั่วบริเวณ จุดสลีปของข้อต่อหรือรั่วบริเวณแผ่นสแลบนะครับผมเราก็ทำการ ส่องดูได้หมดเลยวิธีการเดียวกันเลยเนาะโอเค ก็หลังจากที่เราส่องเสร็จแล้วนะทุกคนก่อนจะย้ายที่นะครับผมก็ต้องใส่กลับคืนวิธีการใส่ก็ไม่ยากเลยเหมือนการย้อนกลับดันอันนี้ขึ้นไปนี่นะครับตัวล็อกมันก็จะอยู่อย่างนี้เนาะมันจะห้อยต่องแต่งทุกคนก็ทำการดันมันขึ้นไปแล้วก็ดันมันเข้าไปในช่องเข้าไปในรูเลยนะมันก็จะทำการเป็นตัวล็อกเอาไว้ นี่เรียบร้อยอีกตัวหนึ่ง โห หลังจากเราล็อกเสร็จแล้วใช่ไหมฮะก็ทำการใส่ครอบเข้าไปเลย แล้วก็ใส่หลอดนะครับผม ก่อนที่จะเก็บบันไดก่อนที่จะเก็บเก้าอี้กันเนี่ยทุกๆท่านก็ไปทำการเปิดไฟเช็คดูก่อนว่ามันกลับมาใช้ได้หรือเปล่ามาเดี๋ยวผมลองเปิดดูนะ เป็นไงบ้างครับผมก็วิธีการที่จะดูน้ำรั่วใต้หลังคาเนาะหรือว่าการดูน้ำรั่วบริเวณพื้นห้องน้ำเนี่ยก็สามารถทำได้โดยไม่ต้องเจาะฝ้านะครับผมหากฝ้ายังไม่ช้ำน้ำเนาะฝ้ายังไม่ขึ้นรายังไม่มีผลกระทบอะไรมากมายเนี่ยเราสามารถแอบดูก่อนแล้วก็ซ่อมถ้าสมมุติว่าฝ้ามันช้ำเนี่ยทุกๆคนก็ทำการตัดฝ้าดูได้เลยไม่ต้องมาเปิดโคมไฟแต่อย่างว่าครับผมเวลาหลังคาน้ำรั่วเนี่ยช่างไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลานะครับผมสิ่งที่ช่างอย่างผมต้องการมากที่สุดก็คือรูปภาพวิดีโอตอนน้ำรั่วคือถ้าสมมติว่าเราเห็นกับตาเนี่ยมันก็จะดีกว่าแต่ถ้าช่างไม่ว่างมาดูให้ณตอนนั้นนะฮะเขาก็ต้องมาดูหลังฝนตกถูกไหมฮะ พอหลังฝนตกเนี่ยมันจะไม่เห็นสาเหตุของน้ำรั่วว่ามันมาจากตรงไหนการที่จะทำให้ช่างวิเคราะห์ได้ดีที่สุดทุกคนก็สามารถอัดวิดีโอถ่ายไว้ให้ช่างดูและเดี๋ยวช่างจะวิเคราะห์ให้นะครับผมว่าสาเหตุตัวเนี้ย มันเกิดจากอะไรโอเคเนาะสำหรับวันนี้นะครับผมคลิปนี้ก็คงเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนที่มีปัญหาหลังคารั่วพื้นห้องน้ำรั่วสามารถใช้ทริคนี้ได้เหมือนกันนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับช่องอยู่กับนนท์นะครับผมเป็นช่องสาระดีๆนะครับผมที่จะนำทริคให้ทุกคนได้ใช้กันเนาะแล้วก็ผมลืมบอกไปสำหรับใครนะฮะที่เป็นหลอดไฟ กลมๆเนี่ยเป็นหลอดซาลาเปาเนี่ยสามารถดูได้เหมือนกันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นหลอดแบบนี้เพียงแค่ว่าหลอดตัวนั้นเนี่ยเราจะต้องไขน็อตประมาณ3ตัวเนาะถ้าช่างส่วนใหญ่เขาติดกันก็ติดน็อต3ตัว ไขน็อต3ตัวออกดึงขาโคมลงมาปล่อยให้ห้อยไว้แบบนี้แหละฮะเหมือนที่ผมทำเมื่อกี้แหละแล้วเราก็ทำการส่องดูเหมือนกันเลยวิธีการเดียวกันวันนี้นะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องอยู่กับนนท์ไว้ด้วยนะครับผมก็วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ